ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมเหมือนเดิมครับช่างไม้คนทำมีดนะครับ ก็วันนี้มารีวิวมีดเหมือนเดิมนะครับเป็น งานสั่งนะครับ2เล่มแล้วก็ ยังว่างอยู่1เล่มนะครับ ก็มาดูตัวมีดกันก่อนเลยนะครับก็เล่มแรกนะครับเป็นงานสั่งทำนะครับ เล่มนี้งานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ ก็อาจจะมี รอยผิวไฟติดไปนิดนึงนะครับก็อันนี้นะเขาอยากได้เป็นงานขัดขาวนะครับก็ค่อนข้างบางเลยนะครับเล่มนี้ ครับผมเล่มที่1เป็น งานเหล็กตลับลูกปืนนะครับ ด้ามไม้พะยูงนะครับ ยึดหมุดทองเหลืองนะครับ3จุดนะครับ รูร้อยเชือกแล้วก็โมเสกนะครับ ก็มาดูเล่มที่2นะครับ เล่มนี้ก็เป็นงานสั่งทำเหมือนกันนะครับเป็นงานมีดอีเน็บนะครับเล่มนี้นะเขาออกแบบมาเองนะครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟนะครับ และเป็นด้ามทิ้งท้ายนะครับ เป็นทรงมีดเหน็บนะครับเล่มนี้เป็นงานร้อนนะครับตีขึ้นรูปจากเหล็ก SUP9 นะครับ อันนี้ขัดขาวครึ่งใบนะครับ งานด้ามไม้พยุงนะครับอันนี้ นะเขาไม่เอาโมเสกนะครับเอารูร้อยเชือกแล้วก็ หมุดทองเหลืองนะครับ ประมาณนี้นะครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับยังว่างนะครับ เล่มนี้เปิดขายที่ 1,550 บาทครับเฉพาะมีดไม่มีฝักนะครับเป็นงานร้อนตีขึ้นรูปจากเหล็ก SUP9 นะครับ ปาดใบบางเลยนะครับ เปิดคมพร้อมใช้งานนะครับ ครับผม ก็จะเป็นสไตล์แบบ เล่มทิ้งผิวไฟที่น้าเขาออกแบบมานะครับแต่ตัวนี้นะครับจะโค้งน้อยกว่านิดนึงนะครับ เป็นด้ามท้ายโผล่นะครับไว้กระแทก ครับผมก็มาเริ่มจาก ความกว้างความยาวนะครับงานสั่งทำเล่มแรกเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวแจ้ง ความหนักนะครับของแต่ละเล่มก่อนนะครับ เล่มนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่6.5 ขีดนะครับ งานสั่งทำตีขึ้นรูปจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับงานขัดขาวเต็มใบนะครับ เล่มนี้นะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับราคา 1,550 บาทนะครับน้ำหนักอยู่ที่6 ขีดนะครับเล่มนี้ น้ำหนักเล่มนี้อยู่ที่7 ขีดนะผม ประมาณ6 ขีด 7 ขีดนี่ฮะถ้าเกิดจะไม่ผิด เล่มนี้8 ขีดมั้งฮะ ไม่8 ขีดก็7 ขีด ประมาณนี้ครับผมงานสั่งทำก็เดี๋ยวมาดูความกว้างความยาวเล่มแรกนะครับจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ เล่มนี้ใบยาวอยู่ที่ 12.2 นิ้วนะครับ 12.2 นะครับประมาณนี้ 12.2 12.1 นะครับ ใบกว้างสุดอยู่ที่ 2.2 นะครับเล่มนี้ 2.2 2.1 กว่าๆนะครับ เกือบ 2 เลยครับ สันนะครับ สันหนาสุดอยู่ที่ 6 มิลนะครับ 5 มิล 6 มิลนะครับ ประมาณ 6 มิลนะครับเล่มนี้ 6 มิลได้ ไล่ลงไปตามนี้นะครับ ด้ามนะครับ เป็นด้ามไม้พยูงครับผม ด้ามยาวอยู่ที่ 5.8 นะครับ 5.8 เกือบ 6 นิ้วเลยนะครับเล่มนี้ ด้ามไม้พยูงยึดด้วยหมุดทองเหลือง 3 จุดนะครับ เป็นหมุดทองเหลืองขนาด 3.2 มิลนะครับ รูร้อยเชือกนะครับ แล้วก็โมเสกนะครับ ครับผม ก็มาดูเล่มที่ 2 นะครับ เล่มนี้ยังว่างนะครับ 1,550 บาทนะผม สันหนานะครับ อยู่ที่ 6 มิลนะครับ ประมาณ 6 มิลเกือบ 7 มิลนะครับ ประมาณนี้นะครับ เปิดคมพร้อมใช้งานนะครับ ทิ้งผิวไฟนะครับ เล่มนี้ใบกว้างอยู่ที่ 2.5 ครึ่งนะครับ เกือบ 2.6 นะครับ ครับผม 2.5 ครึ่งเกือบ 2.6 นะครับ
โอ้พระเจ้าไม่นะ
ด้ามยาวรวมนะครับ จนถึงท้ายโผนะครับ อยู่ที่ 5.8 นะครับ เฉพาะตัวไม้นะครับ อยู่ที่ 5.2 นะครับ 5.8 5.2 นะครับ รวมท้ายอยู่ที่ 5.8 ไม่รวมท้ายนะครับ อยู่ที่ 5.2 ครับผม ด้ามนะครับ ไม่ใหญ่มากเกินไปแล้วก็ไม่เล็กมากเกินไปนะครับ ยาวในระดับหนึ่งนะครับ เล่มนี้ใบยาวนะครับ ใบยาวอยู่ที่ 10.5 นะครับ เล่มนี้ 10.5 พอดีเลยนะครับ สายอีเนปนะครับ แนะนำครับ งานมีดแคมป์ลุยป่าลุยสวนนะครับ ที่สำคัญคือน้ำหนักไม่ค่อยเยอะมากนะครับ เหมาะในการพกพาลุยป่าลุยสวน ก็ในสุดท้ายเป็นงานสั่งทำมีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มาดูความกว้างความยาวนะผม ก็มาดูสันก่อนเลยนะครับ อันดับแรก สันหนาอยู่ที่ 7 มิลนะครับเล่มนี้ ใบกว้างอยู่ที่ 2.5 พอดีครับผม ด้ามยาวอยู่ที่ 5.8 นะครับ ไม่รวมด้ามท้ายโผล่นะครับอยู่ที่ 5.3 ครับผม ใบยาวนะครับเล่มนี้ ยาวอยู่ที่ 10.6 พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวลองเช็คคมดูนะครับเปิดคมพร้อมใช้งานทุกเล่มนะครับ เริ่มจากตลับลูกปืนก่อนเลยแล้วก็แล้วกันนะครับ กระดาษก็จะชื้นหน่อยนะครับ ก็ฝนตกก็กระดาษชื้นนะครับ ครับผม งานตลับลูกปืนนะครับเปิดคมพร้อมใช้งานนะครับ งานเหล็กซับ9นะครับตีร้อนเล่มนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ 1,550 บาทนะผม ท่านใดที่กำลังมองหาสายเหน็บนะครับ ไว้เป็นมีดคู่กายนะครับจะสะสมหรือ พกพาเข้าป่าก็ได้นะครับ อันนี้ทิ้งผิวไฟนะครับ เล่มสุดท้ายเป็นงานสั่งทำนะครับ เฉพาะมีดไม่มีฝักนะครับราคานี้ ครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ อยากสั่งทำนะครับก็สามารถ ทักเข้าไปที่ไลน์ได้เลยนะครับหรือท่านใดนะครับไม่สะดวกทางไลน์นะครับ ทักไปที่ Facebook นะครับช่างไม้คนทำมีดนะครับ ก็ Facebook ก็เพิ่งสร้างนะครับก็พยายามอัพรูปนะครับอัพวิดีโอลงอยู่นะครับในช่องทาง Facebook นะครับก็ฝากพี่ๆน้าๆนะครับเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็วันนี้มาแค่นี้นะครับขอบคุณครับ